อ่ะอีคิวไหวไหมเนี่ย เปิดรายการละ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
เอายังอย่าเพิ่งเอาหนึ่งสองสามอ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ขอต้อนรับสู่รายการโชว์รูมนะครับอ้าวอีคิว
โอ้ขึ้นตาแล้วพี่ตุ้มโอ้
หืม
ผมแพ้
เป็นอะไร
ผมแพ้ครับเดี๋ยววันนี้ขอเดี๋ยวตอนต้นรายการผมขอไปหาหมอก่อนนะครับยาหมดสวัสดีครับ
โอ้โห ไอคิว อ่ะ
ไปหาหมอเลยอะค่ะ
สังงั้นเนี่ยดูมันนะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับอีคิวพักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปหาหมอก่อนนะครับ
ค่ะให้ไปดูแลสุขภาพก่อนใช่ค่ะ
เรามาทำรายการต่อใช่นะครับเห็นการแพ้ฝุ่นอย่างนี้นะนุ่นนะเห็นแล้วก็พี่ก็เคยเป็นนะแต่ตอนนี้หายแล้วเพราะว่าเวลาร่างกายอากาศเปลี่ยนเนี่ยคนเป็นภูมิแพ้เนี่ยเดี๋ยวก็มาละนุ่นเป็นไหม
ค่ะ อืม ค่ะ นุ่นน่ะไม่เป็นแต่ว่าคนรู้จักนุ่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นแล้วเวลาคนเป็นแต่ละทีค่ะโหทรมานทำงานก็ไม่ได้ไปไหนก็ลำบาก
อืม ครับ ใช่ครับคุณผู้ชมครับการดูแลสุขภาพนะเป็นสิ่งจำเป็นนะครับการตกแต่งบ้านเพื่อป้องกันเรื่องของฝุ่นก็เป็นสิ่งจำเป็นเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะห้องสำคัญสำคัญที่เราใช้เวลาเยอะๆนะฮะอย่างเช่นคนเราเนี่ยนอนเนี่ยนานที่สุดที่บ้านใช่ไหมครับก็ห้องนอนก็ต้องระมัดระวังนะครับการใช้พวกวัสดุเนี่ยครับไม่ว่าเป็นผ้าปูที่นอนนะครับปลอกหมอนหรือว่าที่นอนกันไรฝุ่นเนี่ยก็จะช่วยได้นะครับจะทำให้เราเนี่ยเขาเรียกว่าปราศจากโรคนะครับตู้ชั้นต่างๆนะครับก็พยายามอย่าแบบว่ามีชั้นนอนเยอะ
ค่ะ ค่ะ คืออย่าเก็บของในห้องนอนให้เยอะถูกไหมคะ
ใช่นะครับถ้ามีแล้วมีปัจจุบันแล้วนะครับไม่มีฝาปิดก็ให้ช่างเนี่ยเขาไปทำเป็นฝาปิดไว้ให้
อ๋อ
นะครับก็จะช่วยให้ป้องกันฝุ่นจากข้างนอกเนี่ยเข้าไปในตู้เนี่ยได้ง่ายนะครับก็นานๆก็ค่อยทำความสะอาดทีก็ยังดีกว่านะครับ
ค่ะ อื้อฮือเห็นแบบนี้แล้วนะคะ นอกจากการจัดบ้านให้เหมาะสมแล้ว การดูแลสุขภาพจากภายในก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ
อืม ใช่แล้วครับ
อย่างที่นี่ค่ะวันนี้ที่เรามาถ่ายทำนะคะ อยู่ที่โครงการบ้านกลางเมืองค่ะสาทรตากสิน2ค่ะ
อืม ครับ
ที่นี่ก็คลับเฮาส์ใหญ่
อืม
ใครเห็นแล้วก็โหเห็นแล้วอยากออกกำลังกายอยากว่ายน้ำเลยล่ะพี่ตุ้ม
ใช่นะครับตอนเข้าไปคลับเฮาส์นะครับแล้วความรู้สึกเราก็เหมือนว่านี่มันล็อบบี้โรงแรมนะเนี่ยแต่ไม่ใช่เป็นโรงแรมที่มันอยู่ใน
สวยอะค่ะ
city นะเป็นโรงแรมที่อยู่รีสอร์ทรู้สึกไหม
ค่ะ รู้สึกค่ะตั้งแต่ทางเข้าแล้วล่ะค่ะ
นะครับ อ่า
ทางเข้านะคุณผู้ชม เหมือนเราไปต่างอากาศมาพักผ่อนช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เลย
อ่า ใช่นะครับโครงซุ้มประตูโครงการนี้ออกแบบในสไตล์ Modern Oriental นะครับเรียกว่าสเกลของเขาเนี่ยทำสูงโปร่งเป็นลักษณะของ
ค่ะ
Over Scale นะครับตรงนี้เนี่ยนำเอาลวดลายมาประดับประดานะครับไม่ว่าจะเป็นซุ้มประตูนะครับหรือเมื่อกี้ที่นุ่นพูดถึงเนี่ยเรื่องของ
อืม ค่ะ
Clubhouse เนี่ยครับก็จะเห็นว่าบรรยากาศนะครับถึงจะเป็นดูลักษณะเป็นกล่องเหลี่ยมๆนะครับเป็นคลองกระจกมีสระว่ายน้ำสอดเข้ามานะครับก็จะมีลวดลายของความเป็น Oriental ประกอบอยู่
พี่ตุ้มค่ะทางเข้าเป็น Oriental แล้ว
ครับ
Clubhouse ก็เป็นแล้ว
อืม
แล้วในบ้านล่ะคะจะแต่งให้เป็น
ครับ
Oriental ทำยังไงคะ
โอ้นี้ไม่ยากเลยครับ เพราะว่าอย่างที่เราเรียกกันนะครับนุ่นครับว่า modern นะฮะเอา modern นำเลยงั้นงานตกแต่งสไตล์
ค่ะ
modern เดี๋ยวนี้ต้องเรียกว่าเยอะมากเลยนะครับเราสามารถซื้อเฟอร์นิเจอร์ modern เนี่ยมาตกแต่งได้ แต่กลิ่นอายหรือว่าบรรยากาศที่เป็น Oriental เนี่ยเราสามารถแทรกเข้าไปได้จากวัสดุที่ใช้ เช่น การเลือกไม้สีเข้มๆนะครับเข้ามาใช้นะครับก็จะทำให้ได้บรรยากาศแบบ
อื ม
Oriental นะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นไม้ตู้ไม้นะครับหรือแม้แต่การตกแต่งโดยใส่ลวดลายสไตล์
ค่ะ
Oriental เล็กๆน้อยๆไปตามขอบกระจกนะครับกรอบรูปนะครับหรือว่าผนังตกแต่งนะครับเท่านี้เราก็จะสร้างบรรยากาศที่เป็นความทันสมัยมีกลิ่นอาย Oriental แล้วครับ
แหมแต่พูดแบบนี้ถึงห้องนอนเลยเพราะนุ่นจะชอบอยู่ในห้องนอนมากและยิ่งห้องนอนแต่งมีกลิ่น
อ่า อ่า
Oriental หน่อยๆนี้ดีเลยอะค่ะแต่ห้องนอนที่นี่นะคะสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะคะอย่างเช่นถ้าชอบห้องใหญ่
ครับ ใช่ อ่า
เป็นแบบ master เป็นแบบเพนท์เฮาส์เลยค่ะหรือว่าเป็นแบบ
อ่า อ่า
two bedroom ก็ได้ปรับแต่งตามความต้องการเลยค่ะ
สามารถเลือกนะครับคุณผู้ชมนะครับจะเลือกให้ดีที่สุดต้องมาดูที่โครงการนะครับจะได้เลือกได้อย่างถูกต้องแม่นยำที่สุดเลยครับเวลาดูอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมดูรายละเอียดของที่โครงการนี้เขามีนะครับนุ่นวันนี้ส่วนที่เรานั่งเห็นไหม
ต้องมาค่ะ ค่ะ
นะครับจะมีลักษณะของของประดับตกแต่งในสวนนะครับ
ใช่
น้ำพุนะครับหรือว่าบางส่วนเนี่ยทำเป็นเหล็กทำเป็นลักษณะของเหมือนแบบหัวเม็ด
ค่ะ งานประติมากรรม
งานประติมากรรมสวยๆนะครับแบบไทยๆนะครับก็แทรกออกมาให้ได้กลิ่นอาย Oriental ไปทุกพื้นที่นะครับที่สำคัญที่สุดพี่ชอบมากเลย
ตรงไหนคะ
เรียกต้นลีลาวดี
อ๋อ
เพราะถ้าเกิดคุณไปรีสอร์ทเนี่ยคุณไปต่างจังหวัดเนี่ยขาดต้นนี้ไม่ได้
ค่ะ มันต้องแบบเป็นของคู่กันไปไหนก็ต้องเจอที่นี่ก็มีด้วยเข้ามาแล้วให้ความรู้สึกสดชื่นสบายเป็นกันเองค่ะ
ใช่นะครับ นะครับ ใช่ อยากให้คุณผู้ชมมานะครับว่าตั้งแต่คลับเฮาส์นะครับเป็นซุ้มโปร่งๆเป็นสีทองเลยนะครับเห็นเนี่ยโครงการนี้แน่นอนอ่ะบอกคุณผู้ชมอีกทีครับโครงการ
โครงการบ้านกลางเมืองค่ะสาทรตากสิน2 อยู่ฝั่งธนแต่พอบอกว่าฝั่งธนอย่าเพิ่งตกใจกลัวนะคะเพราะว่ามาง่ายมากอยู่ตรงแยกกัลปพฤกษ์ราชพฤกษ์ค่ะมาก็ง่ายอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าด้วยมาแป๊บเดียวมาชมโครงการสวยๆกันค่ะ
ครับ ครับ ใช่ ครับ ใช่ ใช่ครับแล้วก็จะเห็นอย่างที่เราพูดกันเลยนะครับโดยเฉพาะอย่าลืมนะครับไปที่คลับเฮาส์ไปนั่งชิลๆสบายๆนะครับเห็นสระว่ายน้ำเป็น
ใช่ค่ะ <laughs>
Infinity Edge Pool นะครับคือเป็นสระว่ายน้ำที่ไม่มีขอบ
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นน้ำจะล้นออกไปมันเหมือนกับน้ำธรรมชาติที่มันไหลออกไปง่าย
พี่ตุ้มเราพูดแบบนี้นะ แต่นึกว่าหลังจาก EQ ไปหาหมอเนี่ย
ๆครับ
ให้ไปว่ายน้ำดีกว่า จะได้ร่างกายดี
ใช่ถูกต้องอันนี้เห็นด้วยเลยนะครับเรียกว่าอาหารต้องสำคัญนะครับอากาศก็ต้องปลอดโปร่งนะครับอารมณ์นะครับอย่าเครียดมากนะครับดูรายการโชว์รูมก็ยิ้มไปนะครับมีความสุขครับ
มีสุขภาพที่แข็งแรง ค่ะ <laughs> แล้ววันนี้ค่ะโชว์รูมก็มีสาระดีๆนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะเป็นการออกแบบของดีไซเนอร์นะคะ
ครับ
ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากผู้อยู่อาศัยในช่วง You Are Our Inspiration ค่ะ
ชมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมเห็นผมอยู่ในช่วงนี้นะครับปกตินะครับผมมีหน้าที่ในการออกไปถามความต้องการนะครับของโจทย์ของโชว์รูมในแต่ละสัปดาห์นะครับวันนี้นะครับในช่วง You Are Our Inspiration นะครับช่วงใหม่ของรายการนะครับวันนี้นะครับผมขอเป็นตัวแทนของคุณผู้ชมนะครับออกไปตามหาแรงปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในตัวของแต่ละคนตามสถานที่ต่างๆนะครับตามมาเลยครับ
ถ้า modern มันก็เหมือนกับถ้าเราอยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยมีชีวิตที่แบบดูทันสมัยแล้วมันก็เรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดู เขาเรียกอะไรกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลานะคะแต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งมันก็จะดูรู้สึกแบบว่า เคร่งขรึมอบอุ่นสมัยก่อนหรืออะไรเงี้ยที่แบบว่าดู relax กว่า
เรื่อง modern อยู่แล้วค่ะ เพราะจริงๆแล้วไลฟ์สไตล์เป็นค่อนข้างที่จะเป็น modern เหมือนกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสไตล์ modern มันเป็นอะไรที่ ทันสมัยเข้าได้กับทุกรูปแบบของการอยู่อาศัยอะค่ะ คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
มันคงเป็นอะไรที่ร่วมสมัยดีแล้วก็ น่าจะลงตัวตอบโจทย์ของชีวิตคนในปัจจุบันได้ง่ายขึ้น
ถ้าสมมติว่าเอามารวมกันได้มันก็คงจะดีมากกว่านี้ เพราะว่าทันสมัยไปเลยมันก็อาจจะดูเป็นแบบว่า เป็นแนวสมัยใหม่จนเกินไป แต่ถ้ามี Oriental เข้ามาด้วยเนี่ยก็จะทำให้บ้านดูอบอุ่นมากยิ่งขึ้น
ชื่อวรันทรค่ะ หูนานนทศักดิ์ ทำตำแหน่งดีไซเนอร์อยู่ที่บริษัท Intellivision ค่ะ ค่ะ ที่คนส่วนใหญ่นะคะเลือกบ้านสไตล์ Modern Oriental เนี่ยนะคะ เพราะว่าสไตล์ Modern Oriental เนี่ย สร้างบรรยากาศอบอุ่นมากกว่า เนื่องจากงาน Modern Oriental เนี่ยนอกจากที่จะดึงความเป็นเอกลักษณ์ของเอเชีย ซึ่งเราคุ้นชินกันอยู่แล้วนะคะ ก็ยังมีการใช้วัสดุที่ค่อนข้างจะไปในทางที่เป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นงานไม้หรือว่าถ้าเป็นโทนสีเนี่ยก็จะเป็นโทนสีที่ดูสบายตาเป็นโทนสีที่เป็น earth tone นะคะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยมันก็ยังเพิ่มความอ่อนหวานด้วยงานที่เป็น ornament pattern ที่เป็นการฉลุลายต่างๆ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของงานทางตะวันออกหรือทางเอเชียของทางบ้านเราอะนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานดีไซน์ที่ AP ได้เล็งเห็น ความต้องการของคุณ ทาง AP จึงได้สร้างสรรค์ทุกๆจินตนาการของคุณให้เป็นจริงได้ค่ะ
AP ไม่เพียงแค่สร้างบ้านเพื่อการอยู่อาศัยเท่านั้นนะครับ แต่ AP เนี่ยใส่ใจทุกความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณครับ ด้วยการมุ่งมั่นสร้างที่อยู่อาศัยให้ตรงใจคุณที่สุดนะครับ เพราะทุกความปรารถนาของคุณคือแรงบันดาลใจของ AP ครับ และสำหรับช่วงหน้านะครับคุณผู้ชมครับพลาดไม่ได้เลยครับ เป็นช่วงที่เรามีแขกรับเชิญเป็นหนุ่มรูปหล่อนะครับ
อือหือ
สนใจไหมน่านะครับมากความสามารถนะครับ
แหม
เป็นคนที่มีเขาเรียกอะไรมีธุรกิจมีการทำอะไรต่างๆเนี่ยเกินวัยจริงๆนะครับแล้วได้ปริญญาตั้งหลายใบด้วยนะครับถึง
ค่ะ
4 ใบด้วยกันนะครับ ความที่เขาชอบอะไรต่างๆเนี่ยทำงานที่หลากหลายนะครับทำให้การออกแบบของคอนโดเขาเนี่ยมีความพิเศษนะครับ ห้ามพลาดในช่วง Your Home นะครับ
และบ้านฮาเฮค่ะวันนี้ EQ จะพาแฟนมาเปิดเผย แฟนที่ว่านี่หมายถึงพัดลมค่ะ เดี๋ยว EQ นะคะจะพาไปดูค่ะว่าการทำความสะอาดพัดลมเป็นยังไงไปชมเลยค่ะ
ครับ
บ้านฮาเฮ ตอน Big Cleaning พัดลม
นะพี่หลุยพี่อีกช่วยจุ๊บทำความสะอาดพัดลมหน่อยนะคะนะ
ฮัลโหลสตีเฟนเหรอ12 จุดเหรอ
ฮะ
ขึ้นถึง13แล้วยังไม่หยุดแค่นั้นเฮ้ย
เล่นหุ้นอยู่เหรอคะ
อ๋อเปล่าหรอกพอดีเพื่อนพี่สิวขึ้นเนี่ยเต็มหลังเลย13 จุดแล้วแม่
ซะงั้นน่ะพี่หลุยสุดหล่อช่วยจุ๊บหน่อยนะคะนะ
แป๊บนึงนะเฮ้ยพี่ไม่ว่างจริงพี่ขอโทษนะจุ๊บคือพี่เนี่ยกำลังติดต่อธุรกิจนำเข้าปลาเข้ามาอยู่นะพี่ไม่ว่างจริงพี่ขอโทษ
นำเข้าสัตว์น้ำ ปลาโลมาเหรอคะ
อ๋อเปล่าลูกน้ำจะไปเลี้ยงปลากัดที่บ้าน
ตกลงจะไม่ช่วยกันเลยใช่ไหม
ไม่ช่วยแหะไม่ว่าง
ไม่ช่วยแหมจะเล่นเพิร์ดดีกว่า นี่เลยห้องเพิร์ด
อ๋อ โอเคถ้างั้นใครช่วยจุ๊บจุ๊บจะยอมเป็นแฟนก็ได้
พี่ว่างพอดีเลย
พี่เองโอ้นี่ว่างไม่บอกพี่แต่แรกแล้ว
โห ข้อเสนอดีอย่างนี้ขายหุ้นให้หมดเลยนะเล่นหุ้นแล้วครับตอนนี้
โอ้โหเมื่อกี้ยังบอกเป็นสิวอยู่เลยมาหุ้นอะไรตอนนี้
หุ้นแล้วล่ะ
นี่ให้พี่ช่วยดีกว่าให้พี่เอง
เรื่องล้างพัดลมพี่ถนัด
นี่ค่ะพัดลม
เก่าจุงเบย
พอดีมันเป็นพัดลมเก่าทิ้งไว้ก็เสียดายจุ๊บอยากเอามาใช้ค่ะ
โอ้รักโลกซะด้วย
โอ้โห นี่ดูจากสภาพแล้วเนี่ยพี่ว่าแค่เช็ดถูอย่างเดียวเนี่ยไม่น่าจะพอนะ
แล้วจะทำไงล่ะพี่
มันต้อง big cleaning ถอนออกมาทุกส่วนถอนแทงทุกซอกเช็ดถูให้มันสะอาดให้หมด
ไหนไอ้จอมยุทธมันทำยากไหมป่ะพี่
เฮ้ยถึงจะยากนะแต่ถ้าทำสำเร็จเนี่ยได้น้องเป็นแฟนเลยนะเว้ยยังไงก็คุ้ม
โอ้ยอย่างนี้ต้องได้อยู่แล้ว อริสโตเติลเคยกล่าวไว้ว่าไม่มีอะไรยากเกินความสามารถมนุษย์เดี๋ยวพี่จัดให้น้องเอง
โอ้ นั่นแน่
ถอดเลยดีกว่า เนี่ย
เป็นไงแกะได้ยัง
สบายอยู่แล้วเรื่องแกะนะสบายอยู่แล้ว
นี่แกะอยู่10 กว่านาทีแล้วเนี่ยให้ยังไง
อันนี้มันล็อกแค่นี้ออกแล้วนี่ ชิ้นแรกออกก่อนชิ้นนี้แหละ
กว่าจะถอดได้
อ้าว
หมุน
ยังไงล่ะเนี่ยยังไงล่ะเนี่ยพัดลมมันเสียแล้วหรือเปล่าหมุนที่ไม่ออกนะฮะ
โอ้โหไอ้คิวมีหัวไว้ให้นกขี้ใส่อย่างเดียวไงเนี่ยฮะไอ้หมุนอย่างนั้นจะไม่หมุนออกได้ยังไง
อ้าวแล้วหมุนยังไงล่ะพี่